ครับวันนี้มารีวิวกรงช่องเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามาวางซ้อนกันเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ ก็ จะเวลาที่เรามีไก่เพิ่มหรืออะไรแล้วก็เรียงซ้อนได้นะครับ เรามาดูว่าไก่กรงไก่แจ้ของด่านเกวียนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เน้นคอนเซปต์เหมือนเดิมครับทนถึกและบึกบึนนะครับ ก็คือว่าแข็งแรงนะครับ ใช้อุปกรณ์ของในบ้านนะครับ เปิดได้แบบว่า แรงๆได้เลยนะครับ มีล็อกชั่วคราวนะครับ ตัวนี้ล็อกชั่วคราวนะครับ แล้วตัวนี้ล็อกแบบ แข็งแรงมั่นคงหน่อย นะครับ ตัวนี้ของยังใหม่ ยัง <laughs> ฟิตๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวกรง ด้านในนะครับ ด้านในเราใช้เป็นไม้ประกบอย่างนี้นะครับ เพื่อความเรียบร้อย แล้วก็สามารถซ่อมแซมแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ทาน้ำยารักษาเนื้อไม้ให้นะครับ ตัวพื้นสมาร์ทบอร์ด นะครับ พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดใส่ทรายนะครับ ใส่ทรายแล้วก็ทำความสะอาดเวลาเราตัก เวลาเราปาดอะไรต่างๆ ก็จะ ทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทนชื้นแฉะได้ดี เพราะว่าขี้ไก่มันจะมีทั้งน้ำด้วย แล้วก็ มีน้ำด้วย แล้วก็มีเนื้อด้วยนะครับ ฉะนั้นมันมีความชื้นปนอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้นานหน่อย แล้วก็ทนละอองฝนนะครับ ละอองฝนเวลาที่สาดเข้ามาหรืออะไรนะครับ ความชื้นต่างๆเนี่ยก็ตัวนี้ก็ทนได้ดีนะครับ ตัว สมาร์ทบอร์ดเวลานี้เราเอามา turn กันสองชั้นอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราอยู่ที่พื้นใช้พื้นที่ใช้สอยเรานะครับ พื้นที่ใช้สอยเราแนวตั้งแนวนอนนะครับ เอามาวางข้างๆนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วที่ มีไก่เราก็สามารถ turn เพิ่มได้เลยนะครับ เพราะเราทำขนาด หกสิบ เซนสูง หกสิบ เซนเท่ากันนะครับแต่ท่านถามว่าได้กี่ตัวก็มาสัก สองสาม ตัวเนี่ยนะครับ อย่าให้เกินสักสามตัวนี่คือเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเน้นเป็นกรงผสมนะ เราจับคู่พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ใส่มีข้าวมีน้ำให้เขานะครับ เวลาที่เราใส่ทรายเนี่ยไข่ก็จะไม่ค่อยแตกนะครับ นี่คือข้อดีของการที่เราใส่ทราย แล้วก็ตัวไก่เขากินทรายด้วยนะครับ เขาช่วยในการระบบขับถ่ายของเขาด้วย ระบบย่อยอาหารเขาด้วยนะครับ นี่ก็คือกรง แบบหนึ่งช่องนะครับ อย่างนี้คือเป็นหนึ่งช่องสองใบมาต่อเทิร์นกันนะครับถ้าสนใจก็มารับได้เลยนะครับ อยู่ที่ด่านเกวียนนะครับ หรือว่าจะถ้าสั่งต้องใช้มากกว่านี้นะครับ สี่ใบหกใบก็โทรศัพท์สั่งล่วงหน้านะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ก็จะรันให้ตามคิวนะครับ ส่วนสองใบนี้สต็อกรับได้เลยนะครับ เดือนกุมภานะครับ ถ้าผ่านมาโคราชก็มารับไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ